สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ โดยในวันนี้แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ อากาศหนาวเย็นลงบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาพข่าวเหตุการณ์ที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน โดยก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ภาพข่าวแรก ข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 1 ธันวาคมวันนี้ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย และดินโคลนถล่มบริเวณจังหวัดชุมพร ได้ประกาศแจ้งเตือนการใช้เส้นทาง เนื่องจากถนนเอเชีย 41 ช่วงระหว่างเขาบ่อถึงท่าทอง ทั้งขาล่องใต้และขาขึ้นกรุงเทพ บริเวณหน้าวัดพระธาตุสวี อำเภอสวีจังหวัดชุมพร ได้เกิดน้ำท่วมขัง ซึ่งรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้สำหรับรถขนาดใหญ่ ขณะนี้ยังเดินทางได้ แต่ต้องใช้ความระมัดระวัง โดยผู้ที่เดินทางจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าสู่บริเวณจังหวัดภาคใต้ ให้หยุดรถ หรือพักรอที่จุดพักรถ หรือปั๊มน้ำมัน ในตัวอำเภอเมืองชุมพร หากต้องเดินทางต่อ ขอให้เลี้ยวขวา เพื่อเข้าถนนเพชรเกษม ที่สี่แยกปฐมพร เข้าตัวเมืองระนอง เพื่อมุ่งสู่อำเภอพระโต๊ะ และอำเภอหลังสวน ส่วนผู้ที่เดินทางจากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี มุ่งหน้ากรุงเทพ ขอให้หยุดรถ หรือพักรอที่จุดพักรถ หรือปั๊มน้ำมันในตัวเมืองอำเภอหลังสวน หากต้องการเดินทางต่อ ขอให้เลี้ยวซ้ายที่แยกวังตะกอ เข้าอำเภอพะโต๊ะ เข้าสู่จังหวัดระนองต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้ว ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับล่าสุดเป็นฉบับที่ 6 เตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย มีผลกระทบในช่วงวันที่ 1-2 ธันวาคมดังนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณภาคใต้ทางตอนกลาง ได้เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลอันดามันแล้ว ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ 1-2 ธันวาคม ยังคงมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ดังนี้ บริเวณพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมาก ได้แก่จังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานี ส่วนบริเวณพื้นที่ฝนตกหนัก ได้แก่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงน้ำล้นตลิ่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสาร พยากรณ์อากาศ จากทางราชการอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสาร และประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการ มาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ต่อไปเราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้า จากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาจะเป็นเช่นไร บริเวณพื้นที่ไหนจะมีฝน บริเวณพื้นที่ไหนจะมีอากาศหนาวเย็นลง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ในด้านของการพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้า จากกรมอุตุนิยมวิทยา 1-7 ธันวาคม โดย 1-5 ธันวาคมก่อนนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง จากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอย่างต่อเนื่องทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง มีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนนะครับในระยะแรก ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส ในขณะที่ร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านประเทศมาเลเซีย และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ รวมถึงทะเลอันดามัน ดังนั้น 1-3 ธันวาคม บริเวณภาคใต้ทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง จะยังคงมีฝนต่อเนื่องนะครับ รวมถึงฝนตกหนักในบางพื้นที่ หลังจากนั้น 6-7 ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงนะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีกำลังอ่อนลง จะทำให้บริเวณภาคใต้ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเช่นกันนะครับ ในช่วงนี้ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงนะครับ ส่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ที่ยังคงจะต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับ 1-3 ธันวาคม ในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ โดยเราจะเห็นได้ว่านะครับ ในช่วงวันที่ 1-5 ธันวาคม ยังคงมีบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น หรือบริเวณเส้นไอโซบาร์ระหว่าง 1016 จนถึง 1022 เฮกโซปาสคาลที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ จะทำให้ในช่วงวันที่ 1-5 ธันวาคม บริเวณภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีก 3-5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 11-19 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยอากาศจะหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นนะครับในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 4-10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำเข้ามา ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 6-7 ธันวาคม อากาศเย็นถึงหนาว ยังคงมีนะครับ แต่อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หรืออากาศจะเริ่มร้อนขึ้นนะครับ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 12-20 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอย อากาศจะหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิ 6-13 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ระหว่าง 1018 จนถึง 1022 เฮกโตปาสคาลที่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง ในช่วงวันที่ 1-5 ธันวาคม ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้นะครับ จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่แผ่ลงมาแบบถี่ยิบดังนี้นะครับ จะทำให้มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับหลังจากที่มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้น อุณหภูมิก็จะลดลงเช่นกันนะครับ รวมถึงจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าเกิดขึ้นนะครับ อุณหภูมิลดลงอีก 4-6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10-18 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิ 8-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำเข้ามา ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 6-7 ธันวาคม เส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น จะถอยร่นขึ้นไปบริเวณประเทศจีนทางตอนใต้ เวียดนามทางตอนบน จะคงเหลือไว้ เฉพาะบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ระหว่าง 1014 จนถึง 1018 เฮกโตปาสคาลลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นนะครับในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นหรือร้อนขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 11-20 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูอากาศจะหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของภาคกลาง 1-5 ธันวาคมจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ เนื่องจากบริเวณภาคกลางจะมีบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ระหว่าง 1014 จนถึง 1018 เฮกโตปาสคาลที่จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคกลาง อุณหภูมิลดลงได้อีกประมาณ 2-4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 18-21 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 6-7 ธันวาคม อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นหรือร้อนขึ้นนะครับ 1-3 องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับบริเวณภาคกลาง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-23 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกจะมีบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ระหว่าง 1014 จนถึง 1016 เฮกโตปาสคาลที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมในช่วงวันที่ 1-5 ธันวาคม ดังนั้นภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็น จะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงได้อีก 2-4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 6-7 ธันวาคม จะมีอากาศเย็นๆตอนเช้านะครับ เนื่องจากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น จะถอยร่นขึ้นไปนะครับ บริเวณภาคเหนือ รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะทำให้บริเวณภาคตะวันออก อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีก หรืออากาศร้อนขึ้นอีกนะครับ 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 1-5 ธันวาคมจะมีอากาศเย็นๆตอนเช้าลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงได้อีก 1-3 องศาเซลเซียสนะครับ เนื่องจากจะมีบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ระหว่าง 1014 จนถึง 1016 เฮกโตปาสคาลที่จะแผ่ลงมาปกคลุม อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 19-22 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 6-7 ธันวาคม จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น 1014 จนถึง 1016 จะถอยร่นขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 21-24 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ